อืม ต้นมะเขือเทศกับต้นพริกกำลังงาม อืม เอานี่ ฝุ่นใส่ มื้อนี้น้องแบมย่างเข้ามาในบ้านเฮ็ดเวียกข้างนอกแล้วเลยย่างเข้ามา มาเห็น อั่น สามีกำลังนั่ง อั่น พับผ้า ซักผ้าเต็มราวเลยล่ะค่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยสิเก็บให้ ย่างเข้ามาพ้อพอดีเห็นนั่งพับผ้าทุกคนค่ะ หาเห็นยาก หาเบิ่งยากยาก เพราะว่าส่วนมากอะมันก็บ่แม่นงานผู้ชายเนาะค่ะเนาะ น้องแบมก็มาเห็นแบบนี้ก็ ก็ดีใจอยู่ล่ะค่ะ มื้อนี้สามีน้องแบมเพิ่นเฮ็ดขา อั่น โต๊ะใหม่ นั่นน่ะค่ะ
เนื้อนั่นน่ะมีเรื่องวิทย์
เพิ่นสิเฮ็ดหม้องนั่งใต้ร่มไม้หน้าบ้าน เพิ่นเฮ็ดใหม่ค่ะ ซ่อม บ่แม่นเฮ็ดใหม่ดอกค่ะ ซ่อมแซม มันชำรุด ขามันหักก็เลยเปลี่ยนขาใหม่ เฮ็ดหม้องนั่งใหม่พร้อม บรรยากาศยามแลงแดด ยังมีแดดอยู่นะคะทุกคน
ฝากถือนะ
อือ ฮะ
ไปแจ้
เอ้า ค้างไว้นั่นน่ะ เดี๋ยวแบมไป
เอาแจ้หน้าบ้านไหม
แบมสิไปอยู่ แดดร้อน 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 ทุกคนค่ะบรรยากาศ หน้าร้านค้า อันนั้นก็วัดนะคะทุกคน มาทางนี้ก็เป็นโรงเรียน ค่ะ มาทางนี้ก็เป็นร้านค้า ร้านค้ามื้อนี้ก็พี่เบส
ครับ
ลูกชายใหญ่ อั่น พ่อเพิ่นก็ซ่อมจักรยานให้ขี่ แต่ก่อนหน้านี้มันร้าง พ่อก็เลยซ่อมให้ขี่นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ จักรยานอาโมเป็นคนเอาให้ <laughs> ได้ขี่แล้ว สวัสดีครับ เป็นไดขี่ดีบ่ล่ะ พ่อซ่อมให้แล้ว
ดีครับ
ดีครับ ขี่จักรอบแล้ว
ขี่มื้อนี้สามรอบครับ
จาก จากที่บ่ได้ขี่มาโดน <laughs> ยิ้มหล่อๆแหน่นะ <laughs> เอานั่งเก๊กรอเด้อ นั่งเก๊กรอ อ่า นั่งเก๊กรอ อุ้ย จากที่น้องแบมก็ สานกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยน้องแบมก็ อ่า แบบแบ่งเวลาไปเฮ็ดงานบ้านน่ะค่ะทุกคน แล้วมื้อนี้สามีก็ซ่อมโต๊ะให้เพิ่นเฮ็ด อั่น หม้องนั่งเซาเมื่อยนั่งเล่นอยู่ใต้ร่มไม้อยู่หน้าบ้านหลังร้านค้าน่ะค่ะทุกคน แล้วเพิ่นก็ซ่อมจักรยานให้ลูกชายเพราะว่าจักรยานมันขี่บ่ได้ หลายเดือนแล้วนะคะทุกคนน้องแบมก็เจ็บปากข้างในนะคะทุกคนเป็นร้อนในพร้อม อันนี้ก็ ก็เร่งมือสานกระเป๋ามื้อนี้นะคะทุกคนเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ด น้องแบมก็สานแล้วแล้วน้องแบมก็เลยพอมีเวลาไปหาเฮ็ดเวียกจักหน่อยนะคะทุกคนก็พอได้เฮ็ดอยู่นะคะสำหรับ มื้อนี้ก็ ชุดเดียวก็ได้เวียกหลายอย่างนะคะทุกคนอากาศก็ร้อนร้อนร้อนมื้อนี้อากาศก็ร้อนร้อนหลายอยู่นะคะเฮ็ดเวียกก็เฝ้าร้านค้าให้ลูกชายเฝ้าไว้ถ้ามีลูกค้ามาลูกชายก็สิเอิ้น เอิ้นเอานะคะก็ใช้ได้ญ้อนอยู่มื้อนี้บ่ให้ไปเล่นไส ให้อยู่ในบ้านนะคะทุกคนเพิ่นก็เฝ้านอนเล่นแหน่เล่นโทรศัพท์แหน่ล่ะค่ะเนาะตามประสาเด็กน้อยก็ยังดีอยู่ ยังบอกได้นะคะทุกคนก็ค่อยเฮ็ดไปพาเฮ็ดไปเดี๋ยวเขาก็ซึมซับไปเองนะคะทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็ ยังบ่มีแนวสิกินแลงเลยนะคะทุกคนจักสิกินหยังอากาศร้อน อากาศร้อนบ่รู้ว่าสิกินหยังก็ สำหรับคลิปนี้น้องแบมก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคือเก่าเพราะว่าคลิปนี้ก็สิเป็นแบบอ่าการใช้ชีวิตของ อ่าคนอีสาน ชีวิตที่อยู่บ้านนอกนะคะทุกคนหาเช้ากินค่ำนะคะเนาะก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปคือเก่านะคะแล้วก็ยังเอ็นดูน้องแบมขอบคุณ ทุกคนที่ยังเอ็นดูครอบครัวของน้องแบมคือเก่านะคะเนาะ มื้อนี้น้องแบมก็สิขอลาทุกคนไปคือเก่าแล้วนะคะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคน โชคดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเดี๋ยวน้องอ่าน้องแบมสิไปหาแนวกินแลงนะคะทุกคนเนาะก็สิมาส่งคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งในช่วงแลงๆสี่โมงแลงห้าโมงแลงนะคะทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ